สวัสดีค่ะทุกคนพบกับดรีมนะคะ วันนี้เราก็จะมา review เอ่ม macaron ยี่ห้อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะรู้ว่ายี่ห้อไหนก็เป็นการ review อย่างไม่เป็นทางการนะคะ เพราะว่าไม่ใช่นักชิมแต่แค่อยาก review เฉยเพราะว่า
คลั่งรัก winmetawin ล้วนๆเลยค่ะทุกคน
มาแล้วค่ะ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ก็ disclaimer นะคะ เราไม่ได้จะ review จริงจังเนาะ เพราะว่า setup มันไม่ค่อยเลิศเท่าไหร่แล้วก็นั่นแหละ
นี่นะ
ใช่ค่ะ พวกเราเริ่ม review ไปกันอย่างไม่รู้ตัวเลยว่า ดรีมเผลอกด ถ่ายแบบ time lapse ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะทุกคนก็เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะ ก็อ่าเราพูดใหม่เนาะก็คือวันนี้จะมา review อันนี้คือพูดอย่างเป็นทางการหลังจากที่เปิดคลิปไปเมื่อกี้ก็คือ
โห ครีมชีสติดเลย
ก็ <laughs> ก็คือเราอะจะ review
มาการอง
macaron ของยี่ห้อ Souri นะคะ ซึ่ง ก็ คือจริงๆเมื่อกี้อะถ่ายไปรสหนึ่งแล้วก็คือรส
ครีม
Mary Merlot
เออ
คือรสครีมชีส Signature Cream Cheese
ชีสอืม
ซึ่ง
คือรสนี้
<laughs> กินคือเราแบ่งครึ่งกันนะคะทุกคนเรา
เฮ้ยมึงโชว์ของจริงให้เขาดูดิว่าเหลือเท่าไหร่แล้วอ่ะ
เรา เราแบ่งครึ่งกันแล้วก็คือมันเหลือแค่นี้แล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง
ถ่ายทำเลย
เดี๋ยวจะ insert รูปที่ถ่ายตอนกินไปก็คือเผลอไปกด time lapse มันก็เลยเป็นคลิป time lapse ค่ะทุกคนรสชาติมันก็คือเป็นแบบ พูดแบบรวบรัดก็คือเป็นรสชาติครีมชีสที่พอดี นะคะ
เออมันไม่หวานอะ
อืม เอาต่อไปแล้วนะ
สุ่ม <laughs> โอเคสีฟ้าก็ได้
สีฟ้ากูอยากกินสีฟ้า สีฟ้าคือรส อืม Twilight คือ นี่นะคะ
มันคือรสอะไรมึงบอกเขาเซโอ้ย
โอ๊ยเดี๋ยว มันคือรส Oreo cream cheese with an Oreo biscuit นะคะ ก็คือ Oreo cream cheese
ใช่แล้ว
และ Oreo
และ
biscuit อยู่ข้างใน
มึงชิมเลยเหรอ มึง
รอเลย
โอริโอกูหลุด <laughs> แป๊บนึง
ตอนจบเราจะมีเรทด้วยนะคะว่า อันไหนคือ favorite ของใคร
ตอนนี้เรากินไปสองรสเลยใช่ปะ
ใช่กินไปสองรสแล้ว มีหกรสนะคะ
ถ้าเทียบสองรสเนี้ยกูให้เนี้ยตอนเนี้ยอันเนี้ยที่หนึ่งอยู่
เหรอ กูอันเนี้ยอยู่ที่สองอยู่
รู้สึกว่าทีมชีสถ้ากินเยอะมันน่าจะแบบ แบบแบบ
อันนี้ก็คือเราจะกินทีเดียวหมดเลยนะคะ กล่องหนึ่งมี
หก
หกรสชาติแล้วก็ราคา
ห้าร้อย
ราคาเท่าไหร่อะ
สี่เก้าเก้า ค่าส่งร้อยยี่สิบอืม
ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
แต่มันชิ้นใหญ่นะ
ค่าส่ง มันราคาก็คุ้มกับราคานะคะเราว่า
เพราะส่วนมากเรากิน แพงสุดที่เคยกินมันก็ชิ้นละห้าห้า ค่าตกหกชิ้นมันก็ประมาณสามร้อยห้าสิบอันนี้มันสี่เก้าเก้าแล้วมันได้พวกสติกเกอร์พวกอะไรกล่องมันสวยด้วย
อืม ไม่แล้วอันนี้มัน แบบ
มันใหญ่อ่ะ
อืม
แล้วแบบไส้มันแบบว่า เนี่ยประมาณเนี้ย
ไส้หนามากทุกคน ยิ่งรสช็อกโกแลตนะแบบ
คือปกติมันจะเห็นแบบแบนๆใช่ไหมอันนี้มันแบบ
<laughs> กูโชว์อะไร ดูไส้ช็อกโกแลตแบบ
<laughs> มันเยอะอะ
ต่อไปเราจะมาชิมรส Sugar Toast แล้วกันค่ะ
อันนี้เหรอ
อันนี้ค่ะ
ใช่ปะ
ใช่ รสนี้นะคะก็จะเป็นแบบมี pretzel แปะข้างบนด้วยนะคะ แต่ว่าเราเอาออกเพราะมันหั่นไม่ได้
ไส้มันแตกอ่ะ
มันคือรส Sugar Toast นะคะ Caramel Butter Cream with Caramel Sauce ก็คือเป็นรส Caramel Butter อะไรประมาณนี้ มีไส้คาราเมลอยู่ข้างในด้วย เออเอาข้าวแป้งอย่างนี้อ่ะ
มันก็เหมือนนะ แป้งหรือแป้งหรือครีม
ไม่ อันนี้มันหนึบอ่ะ
เออว่ะ
อันเมื่อกี้ไม่หนึบ
อืมอย่างนี้ดีมาที่หนึ่งอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อืมกูชอบเนี้ย
มีความเนยแล้วก็คาราเมลอ่ะ <laughs> Of course มันคือรส
เหมือนกินใน นั่นอ่ะ
butter
กูกินแล้วกูเป็นรสยำมั้ง
อืมอันนี้ถ้า อันนี้อร่อย
เหมือนกินในนั่นอ่ะ ลูกอมอะไรปะ
คาราเมล
เออเออมันชื่อว่าอะไรอ่ะมันก็แปะรูปมาแล้วกัน
แต่ อืมเดี๋ยวนี้ค่อนข้างหวานนะถ้าใครไม่ชอบหวานหวาน ก็อาจจะไม่ค่อยชอบนะคะ กิน จริงเคยกินไปครั้งนึงแล้วนะคะทุกคน
แต่ว่า
รอบที่แล้วมันละลายอะเพราะว่า
ไปนู่นไปนี่แล้วมันนั่นแหละ
อันนี้ต่อไปจะกินรส breakfast นะคะหรือ breakfast ตึ๊บตึ๊บ
อุ้ยใส่ ก็บอกใส่นิ้วไง
มันคือรส vanilla buttercream with fruity cereal นะคะนี่อันเนี้ยน่ารักมากเลย เป็นสีชมพูไส้แบบนี้แล้วก็
มันเหมือนมีเศษไม่ใช่เศษดิ <laughs> มันคือซีเรียลบดวะมันเหมือน
ซีเรียลไง มันเหมือนซีเรียลไอเนี่ย
มันเหมือนแครกเกอร์อ่ะเอ้ยมันเหมือนเออซีเรียลที่มันเป็นแครกนิดนึงอ่ะ
Fruity Pebbles อะ รสมันคือครีม มันคือชีสป่ะ
จริงแล้ว
เอ้ยไม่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  vanilla butter
มันก็คือ vanilla butter
อืม จริงๆมันเริ่มละลายนิดนึงแล้วนะคะทุกคนเพราะว่า เราเอาออกมาสักพักนึงแล้ว จริงกล้องตั้งแบบ หัวขาดมาก ต้องก้มนิดนึง
Production ใหญ่ไง
ตัวนี้ก็จะไม่หวานมาก
เออไม่หวานเนาะ
แล้วก็จะเป็นเนยๆนิดนึงแบบ
กูว่าถ้าคนไม่ชอบหวานอ่ะ
butter
โอเคเลย เดี๋ยว แล้วคือกัดไม่ได้ไส้มันแบบ
เออ
มันน่าจะหกอ่ะ วางไว้ก่อนนะ
อ่ะ ตอนนี้นะคะ เหลือสองไส้ ก็คือดูทรงแล้วน่าจะเป็นไส้โปรดของต่างคน <laughs> อ่ะ เราชิม lemon drop ก่อนแล้วกันค่ะทุกคน
ชอบ lemon drop
lemon drop ก็แน่นอนนะคะ คือรส
ก็คือ lemon drop
lemon cream cheese with lemon sauce นะคะ
และมันมีแบบทองเขาเรียกทองทองมาเนี่ยมันเป็นทองทองอ่ะ
ข้าง อืม แล้วก็ drizzle แบบ นี้
มีใครมาวะ
อันนี้ก็จะแบบ
เปรี้ยวๆอะ
มีความครีมแต่ไม่ไม่ครีมชีสมาก ไม่รู้สึกเปรี้ยวๆครีมชีสมาก
มันตัดเปรี้ยวนิดนึงอ่ะ
เออ แต่มันจะมีซอส
ของเลมอนอ่ะ
ซอสเลมอน
มันจะมีเลมอนตรงกลางเนี่ยมันเป็นแบบเยิ้ม
พักไว้ก่อน
ๆกูว่ากูเป็นคนชอบกิน macaron ที่มันแบบตัดเปรี้ยวนิดนึงอ่ะ
เราชอบกินรสคาราเมล
เพราะปกติมึงเห็นไหมที่กูไปซื้ออ่ะแบบมันจะเป็นแบบเลมอนวนอยู่แค่เลมอนกับสตรอเบอรี่อยู่สองอัน
ชอบเปรี้ยว อืม ส่วนกูก็จะคาราเมล
คาราเมลช็อกโกแลต
อืม <laughs> ต่อไปคือรสโปรดของดิฉันค่ะ
ตั้งแต่นี้กูชอบ
อันนี้เป็นรสช็อกโกแลต Treasure ซึ่งมันเป็นช็อกโกแลตขมๆนิดนึงอะทุกคน
มันขมเออ คือปกติไม่ชอบกินช็อกโกแลตเพราะว่าแม่งหวานอ่ะ
Truly Chocolate Ganache นะคะ
เคยกินทุกร้านคือหวานทุกร้าน
เย้
แต่ร้านนี้ก็คือไม่ไหวอ่ะ
แล้วอันเนี้ย ไส้แบบหนา
และนี่ก็คือเป็นคนไม่ชอบกินไส้เยอะ
ไปไหม เออ ใช่จริง จริงเป็นคนที่แบบว่า
ไม่ชอบกินไส้เยอะเนี่ย
เออบ้าปะกัดอร่อยอ่ะ
โอ้กอง
แต่อันเนี้ยไส้เยอะได้นะ เพราะมันไม่หวานอ่ะ
มันขมมันมันมัน
มันไม่เลี่ยนเอิม
มันไม่ใช่ขมไม่อร่อยมันขมอร่อย
ขมแบบ dark choc
ขมแบบอืม
ถ้าใครชอบ dark choc ก็ recommend รสนี้เลย
เพราะมันแบบฟินมาก แต่มันจะแรงนิดนึงนะไอ้พวกแบบเนี้ยเพราะว่ามันไม่ได้ขายแบบไม่ได้ขายตลอดมั้ยเขาจะเปิดรอบพีเอาอะ
ทุกคนไปหาซื้อได้
ซึ่ง อยากจะบอกประสบการณ์เขาเปิดรอบตอนเที่ยงสามสิบนี่นี่ทักไปตอนแบบเที่ยงสามสิบเอ็ดอ่ะเขาตอบอีกทีประมาณบ่ายสี่ช้าไม่หนึ่งนาทีนะ
เออ
คือแค่หนึ่งนาทีอ่ะคือแสดงว่าก่อนอันนี้ก็น่าจะแบบร้อยกว่าคิวอะไรเงี้ยก็คือถ้าเขานัดเวลาไหนก็คือไปรีบไปไม่งั้นคือหมด
ก็เอิ่ม ไปหาซื้อได้ที่ ไอ จี นี้นะคะ จะขึ้นให้ตรงนี้
อืมขึ้นกับปิดปากเลย
ตรงนี้เลย ตืดอย่างนี้เลย แล้วก็อุดหนุนวินด้วยนะคะทุกคน <laughs>
มือเปื้อนอ่ะ มีกระต่ายด้วย
กระต่าย ก็จะมีสติกเกอร์นี้น่ารักมากเลยนะคะทุกคน ซึ่งกูเอาอันนี้
เพราะว่าของกูมีข้างบน
อันครั้งนี้แล้วเออ
ครั้งแล้วคือจองกันไว้แล้วนะว่าใครจะเอาอันไหนอ่ะแล้วก็ลืมมานี่แหละ
อืมค่ะทุกคนก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเราแค่อยากมาทำคลิป review macaron
อุดหนุนด้วย
อีกหนึ่งยี่ห้อที่เราชอบมากแล้วก็ชอบวินด้วยนะคะทุกคน
ตั้งแต่ที่กินมาการองมาร้านเนี้ยอร่อยสุดพูดจริงๆไม่ได้อวยไม่ได้แบบไม่ได้เป็น
ก็ถือเป็นอันที่อร่อยอันหนึ่งเลยอะ
อืม ว่านี่ชอบกินมาการองมากนะจริงๆแล้วอะ
ก็ จริง มีช่วงหนึ่งกินบ่อยมากทุกคน
แบบ นี่คือไปไปห้างทีก็คือหกชิ้นเจ็ดชิ้น
นี่ดีเลยอะทุกคนเมื่อกี้ปิดคลิปไปแล้ว แต่เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเราต้องมาเรทด้วยว่า ใครชอบรสไหนที่สุด
เออ
โอเคนะคะ ก็พูดโอเคนะคะ เยอะมากอะก็โอเค
ลองให้เขานับไหมล่ะ
พูดก็เยอะมาก
ลองให้เขานับปะล่ะว่าเราพูดก็
ก็นับมาว่าพูดก็เยอะแค่ไหนนะคะ อันดับหนึ่งของ Dream ก็คือช็อกโกแลต Treasure
แน่นอน
ของมึง
ของเดียวก็คือเลมอนเลมอนอะไรเลมอนดรอป
Lemon Drop อันดับสองของ Dream คือ Mary Merlot ก็คืออันที่เป็นครีมชีส
ของกูเหรอขอนึกเออโกโก้เทเชอร์ก็ต่อจากของของดีม
อันดับสาม
อันดับสาม
อันที่มี pretzel ข้างบนนะคะ แต่ว่าไม่ชอบ pretzel นะ แต่ว่าชอบรสคาราเมล
อ๋อเออของกูก็ Sugar Toast
อืม
ทุกคนคะเปลี่ยนเป็นเรทแค่ สาม อันดับแรกที่ชอบแล้วกันเนอะเพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไปก็ไปที่ตอนจบคลิปเลยแล้วกันนะคะ
ก็โอเค จบคลิปจริงๆแล้วค่ะทุกคนก็ตัดไป ตัดไปตอนที่ตัดจบคลิปเมื่อกี้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบา
ว่างพอแล้วแหละ
ย สวัสดีค่ะ